ชายคนนี้ติดอยู่ภายในรถเป็นเวลา3วันเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จเมื่อสภาพร่างกายของเขาเริ่มทรุดลงเพราะความร้อนเจ้าของรถก็โทรหาเขาเจ้าของบอกว่ารถคันนี้ติดตั้งกระจกพิเศษที่มองไม่เห็นจากภายนอกและไม่เพียงแต่กันกระสุนได้เท่านั้นแต่ยังกันเสียงได้อย่างสมบูรณ์อีกด้วยเมื่อได้ยินเช่นนั้นชายคนนั้นก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเขาตะโกนว่าหากไม่รีบพาเขาออกไปเมื่อเขาออกมาได้เขาจะเอาคืนแน่นอนแต่เจ้าของรถไม่พูดอะไรและตัดสายไปทันใดนั้นเครื่องปรับอากาศในรถก็เปิดขึ้นและลมเย็นก็เริ่มพัดออกมาโจรคิดว่าเจ้าของรถกลัวและพยายามจะทำให้เขาสงบลงเขานั่งสบายๆบนเบาะผู้โดยสารและเริ่มเพลิดเพลินกับความเย็นแต่ไม่นานเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติลมแรงขึ้นและอุณหภูมิภายในรถลดลงอย่างรวดเร็วชายคนนั้นรีบสวมเสื้อผ้าจากนั้นฉีกหนังสือพิมพ์มาปิดช่องแอร์เมื่อเขาเกือบจะตายเพราะความหนาวเจ้าของรถก็ปิดแอร์ด้วยรีโมทและโทรมาอีกครั้งคราวนี้โจรขอร้องน้ำดื่มเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกระหายและความอ่อนล้าแต่เจ้าของรถเพิกเฉยและตัดสายอีกครั้งตอนนี้ความหวังทั้งหมดของโจรพังทลายหากเขายังไม่ออกไปเขาคงต้องตายแน่นอนทันใดนั้นรถตำรวจคันหนึ่งก็จอดอยู่ใกล้ๆชายคนนั้นคิดว่าในที่สุดเขาก็จะได้รับการช่วยเหลือเขาตะโกนเสียงดังแต่ตำรวจไม่ได้ยินและไม่เห็นเขาเลยตำรวจมาเพียงเพื่อออกใบสั่งเพราะรถจอดอยู่ในเขตห้ามจอดเขาติดใบสั่งไว้ที่กระจกหน้ารถแล้วก็จากไปชายคนนั้นรู้สึกสิ้นหวังอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆแสงแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้นมีโจรอีกคนหนึ่งเข้ามาและพยายามงัดรถแต่โชคร้ายของเขาก็ไม่ต่างกันผู้คนเห็นเข้าตำรวจก็กลับมาอีกครั้งและจับโจรคนนั้นได้ในขณะที่โจรตัวจริงยังคงติดอยู่ในรถค่ำคืนมาถึงและด้วยความโกรธเขากดปุ่มสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดเมื่อกดอีกครั้งด้วยความสิ้นหวังเครื่องยนต์ก็สตาร์ทขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจเขาเห็นแสงแห่งความหวังทันทีเขารีบเข้าเกียร์ถอยหลังและเหยียบคันเร่งอย่างแรงพุ่งชนเสาอย่างจังแรงกระแทกรุนแรงจนกระจกหลังหลวมเขาเตะมันอย่างแรงและในที่สุดก็สามารถออกมาได้สำเร็จ